เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ยี่เออสามสิบสามสิบห้าวีคแล้วค่ะสามสิบห้าวีคแล้วทุกคนมันก็ใหญ่แหละ ก็ใหญ่มาก อันนี้ก็ตุย อันนี้ตุยไหมนะลืม เออนี่ตุย อันนี้ตุย เราจะแยกทิ้ง อันนี้ไม่ตุย อันนี้ไม่ตุย หน้าสวยมากขอบคุณค่ะ คือแต่งหน้างามแท้มื้อนี้อยากแต่งงามตัวทุกคน มันเป็นซุงลางมื้อก็แต่งบ่งามลางมื้อก็ลางมื้อก็บ่แต่ง <laughs> แต่แต่งนั่นแหละดี แต่งหน้ายังไงก็ดีกว่าไม่แต่งหน้า คนจะบอกว่าไม่แต่งก็สวย สุดท้ายแล้วแต่งก็สวยกว่าอยู่ดีนะจ๊ะ แต่งยังไงก็สวยกว่าอยู่ดีนะ ยังไม่สั่งอันนี้ให้ลูกเลยอ่ะตัวเอง
สั่งอะไร
ป้ายชื่ออ่ะ
สั่งดิ
เขาใช้เวลาทำหนึ่งสัปดาห์เลยนะ เปิดลูกคลอดเลยยังไงสัปดาห์หน้ากว่าจะส่งมาอีก ป้ายชื่อแขวนอยู่โรงพยาบาลนะทุกคน ลูกโป่งก็แพงนะ ลูกโป่งแพงมากเดี๋ยวหนูจะสั่งแต่ป้ายชื่อกับเวลคัมมาก่อน <laughs> อีตัวเวลคัมอ่ะ อีตัวเวลคัมกับป้ายชื่อหนูจะสั่งแค่นั้นมาก่อน อันนี้ก็ตุย เดี๋ยวเราจะสั่งแค่ป้ายชื่อกับเวลคัมมาก่อน แล้วค่อยทยอยสั่ง อย่างล่ะ ว่างผ่านมาเจอเลยช่วย เห็นคนไม่ค่อยดู ตอตอชอบดราม่าเลยช่วยทำบุญ ใช้ลิปอะไร นี่นี่ไปเจอมาก็คือแบบจะไปหาซื้อลิปพี่กระแตนั่นแหละทุกคน แต่ว่า คือวันนั้นหนูรีบไง หนูไปไปอีเวนต์บอยแล้วก็คิดว่าเออช็อปไปสาขาแฟชั่นน่าจะมีแต่ไม่มี หนูก็เลยไปได้ตัวนี้มา มันก็มันก็สวยอยู่นะ แต่แต่หนูไม่อ่านไม่ออกหนูไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเนี่ย
สินค้า
แต่แท่งสามร้อยกว่านะทุกคนแพงอยู่ เนี่ย แพงอยู่แท่งสามร้อยกว่า ก็ถือว่าราคาแรงอยู่สำหรับลิฟต์แต่ว่าก็ราคานี้แหละ ของพี่แต่หนูอยากได้ลิปน้ำแข็งมาก หนูยังไม่กดเลย เดี๋ยวหนูจะกดอยู่ โอ้ยอี TikTok อัน ที่มาป่วนเนี่ย หนูอยากรู้อยากรู้ว่ามันเป็นใคร เป็นใครอะเป็นใคร กล้าบอกตัวเอง กล้าบอกไหมว่าตัวเองเป็นใคร กล้าบอกไหมว่าตัวเองเป็นใคร อุ๊ย อันนี้สีดีว่ะ อันนี้สีน้ำตาล โกโกร อันนี้ยังไม่ตุย เราจะเอาเขาไว้ด้วยกันเพราะว่าเราชอบลืม อันนี้ตุยยัง ใช้สบายมากใช่มันใส่ได้เยอะ อันนี้ก็ยังไม่ตุย <laughs> แต่ไม่รู้นะ บางทีอ่ะ เครื่องสำอางอ่ะใช้จนหมดอายุก็ไม่รู้หรอกว่าว่าหมดอายุ เพราะว่าเราไม่ได้แบบมานั่งเช็คไง ว่ามันหมดอายุหรือเปล่า ไปไหน ไม่ได้ไปไหน แต่งหน้าเล่นขายของเฉยๆ อยากไปวัดโกกากมากเลย แต่ว่ามันไกลไม่อยากไอ้นั่งรถ จริงๆถ้ามันใกล้หน่อยนี้จะไปเล่นด้วยนะ
ไข่บ่ค่ะ
รูปโปรไฟล์ก็ไม่เอาขึ้นอย่าไปปวดหัวกับพวกแบบนี้เลย ใช่ ใช่ใช่ สตินะสาวฉันเพิ่งเข้ามาวันปกติฉันเม้นแล้วออกมีคนมาเสือกตอบเม้นฉันเลยอยู่ตอบนะ ไกลไม่ต้องมาเสียงฝนตกด้วยตกแน่นอน ไม่เหลือ มันตกทุกวัน มันตกทุกวัน เดือดร้อนอะไรเหรอว่าตัวเองก็ไม่ใช่ เอามาว่าคนที่เขาฮักเนาะเขาก็สิเดือดร้อนแล้วเนาะ อย่าสะปึกหลายบ่เคยมีคนฮักติบ่เคยฮักไผติหรือว่าจั่งใด ยกงานไปเยอะแล้ว <laughs> สองครั้งแล้วปะที่เราแบบที่ที่ฝนตกอะ